แล้วบอร์ดเขาก็บอกว่าแต่ว่า เดี๋ยวจะมีคุณเมษามาเป็นพิธีกรคู่กันด้วยนะได้เลยครับเดี๋ยวเขาจะให้เป็นคู่กัน นิวเป็นพิธีกรหลัก
โอ้ยโอ้ยไม่รู้เรื่อง
คุณเมษามาเสริมแล้วทำไปด้วยกันเพื่อให้แบรนด์เนี่ยมันดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นเมษาเดินไปหาพี่ลุง
เออ
พี่ลุงครับพอดีว่ามีเรื่องหนึ่งที่ต้องแจ้งพี่ลุงก่อนนะคะว่า หนูกับพี่นิวเคยเป็นแฟนกันค่ะ แล้วก็เลิกกันไปแล้วค่ะ หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าพี่นิวเขาจะรับงานหรือเปล่าพี่ลุงลองไปโทรหาพี่นิวแล้วก็ลองปรึกษาดูแล้วกันผมกับเมษาเคยเป็นแฟนกันตอน
เออ
2013 ก็10 กว่าปีที่แล้วเป็นแฟนกันเสร็จปุ๊บก็สักพักหนึ่งประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสัก4 5 5 ปี
อืม
5 ปี5 ปี
อืม
ก็เลิกกัน
อ่า
พอเลิกกันเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็แยกย้าย
อยู่ แยกย้ายกันไปก็แยกย้ายกันไปผมก็ไม่ได้มีใครไม่ได้มีแฟนอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใคร
อ่า อ่า
แล้ววันหนึ่ง ผมก็ทำงานกับพี่ลุงบ่อย
อ่า
แล้วพี่ลุงก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่เขาเปิดรายการใหม่อ่ะ
อ่า
เขาอยากดันผมเป็นพิธีกรสุดท้ายวันหนึ่งเนี่ยบริษัทเมษาคาราบาวเนี่ยคาราบาวกรุ๊ปเขาก็
อืม
มีว่าอยากทำโปรเจกต์อันหนึ่งที่เอาคนทางบ้านมาแข่งขันเกมกัน
อ่า
แล้วก็เลยพี่ลุงก็เลยแจกเงินแจกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยพี่ลุงก็เลยมาทำเสร็จปุ๊บพี่ลุงก็เลยเอาชื่อผมเนี่ยไปเสนอในห้องประชุม
แจกเงิน อ่า เออ
ว่าจะเอานิวเป็นพิธีกร ทางห้องประชุมเนี่ยนี
ร้อยวันพันปีมันไม่เคยเป็นพิธีกร
่ ใช่แล้วเมษามาเล่าให้ฟังทีหลังนะ
พี่อ๋อยคิดดู
เออ
ทางห้องประชุมเงียบแบบกริบ แล้วพี่ลุงรู้ไหมคุณลุงไม่รู้
ไม่รู้อีกเอาแล้ว
พี่ลุงก็แบบเนี่ยครับผมจะดันคุณนิวชัยพลเป็นพิธีกรเขาไม่เคยเป็นพิธีกรมาก่อนแต่ผมเชื่อว่าเขาทำได้และเขาเหมาะกับงานนี้มากๆเขาจะมาเป็นพิธีกรหลักให้กับรายการนี้
และสไตล์ลุงทำมันเนาะเวลาพูดเงี้ย
อ่า
แล้วบอร์ดเขาก็บอกว่าแต่ว่า เดี๋ยวจะมีคุณเมษามาเป็นพิธีกรคู่กันด้วยนะได้เลยครับเดี๋ยวเขาจะให้เป็นคู่กัน นิวเป็นพิธีกรหลัก
โอ้ยไม่รู้เรื่อง
คุณเมษามาเสริมแล้วทำไปด้วยกันเพื่อให้แบรนด์เนี่ยมันดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีคุณเมษาที่เป็นผู้บริหารสาวไฟแรงมาทำด้วย
เออ อ่าอ่า
คู่กันไปเลย เงียบทั้งห้องเงียบ เสร็จปุ๊บวันแรก
อืม
จำไม่ได้วันที่ไหร่ปิดประชุม
อืม
ทุกคนเดินออก
อ่า
เมษาเดินไปหาพี่ลุง พี่ลุงครับพอดีว่ามีเรื่องหนึ่งที่ต้องแจ้งพี่ลุงก่อนนะคะว่า หนูกับพี่นิวเคยเป็นแฟนกันค่ะ แล้วก็เลิกกันไปแล้วค่ะ หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าพี่นิวเขาจะรับงานหรือเปล่าพี่ลุงลองไปโทรหาพี่นิวแล้วก็ลองปรึกษาดูแล้วกันทางเราเนี่ยจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ติดอะไรเลยแต่ไม่รู้ว่าพี่นิวเขาจะรับงานไหม
อ่าอ่า อืม
พี่ลุงก็ ครับได้ครับ
ถ้าเธอไปไหนถ้าเธอไปไหน
หายหมดแล้วตอนนั้นสักพักหนึ่งโทรศัพท์พี่ลุงโทรหาผม
อ่า
นิว พี่มีเรื่องด่วนจะคุยด้วย
อ่า
มาที่บริษัทพี่ด่วน
เอามาคุยต่อหน้าเลย
เนี่ยคุยโทรศัพท์ก็ไม่ได้คุณลุงทำอ่ะ
เออ
ใช่ นิวมาเลยขับมาเลย
อืม
ได้ครับพี่ ผมก็ขับรถไปถึงบริษัทพี่ลุงก็นั่งคุยกันพอดีพี่ทำ รายการขึ้นมาพี่อยากให้นิวเป็นพิธีกร
อ่า อืม
นู่นนี่นั่นแต่มันติดอยู่อย่างเดียวเลย
อ่า
เป็นคู่เมษา นิวทำไหมโปรเจกต์รันไปแล้วพี่ให้เวลา15 นาทีเดี๋ยวพี่ออกจากห้องก่อนเดี๋ยวพี่เข้ามาคำตอบ ผมแบบฮะ พี่ให้15 นาที
อ่า
เดี๋ยวพี่เอาไปประชุมข้างนอกก่อน15 นาทีพี่กลับเข้ามานี่ห้องประชุมพี่นิวใช้เวลาได้เต็มที่เลย
เออ
15 นาที
อ่า
ผมว่า เลิกกันไปเกือบ2 ปีพี่